สวัสดีค่ะพี่ไนท์ ตอนนี้พี่ไนท์มาเที่ยวที่ไหนคะ พระใหญ่เหรอคะ เที่ยวพระใหญ่ มากับใครลูก มากับใครคะ มากับแม่ มากับแม่ด้วยเหรอคะ ค่อยๆลงนะลูก มันจะล้มนะคะ ค่อยๆลงนะคะ แล้วจะไปไหนต่อ แล้วหนูจะไปเที่ยวไหนต่อลูก หืม ที่ไหนหันหน้ามาสิ อะจ๊ะเอ เอาล้ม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  ตอนนี้ พี่ไนท์มาเที่ยวพระใหญ่กับแม่ แม่กำลังจะพาพี่ไนท์กลับบ้าน พี่ไนท์เก่งมากๆเลย เดินเองก็ได้ เดินกลับบ้านเลย ถือรองเท้าด้วยแหละ เอาโชว์รองเท้าด้วย ยกรองเท้าให้แม่ดูหน่อยเร็ว อ้าวยกรองเท้าให้แม่ดูด้วย อ้าว โอ้โห เห็นแล้วค่ะ เห็นรองเท้าแล้วค่ะ พี่ไนท์คนเก่งกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้พี่ไนท์มาเที่ยวพระใหญ่กับแม่ มาแต่เช้าเลย ตอนนี้กำลังจะเดินกลับแล้ว เก่งมากๆ พี่ไนท์ได้อะไรบ้างลูกวันนี้ ได้มาเที่ยว พี่ไนท์ได้มาเที่ยวนะคะ เดินเร็วจังเลย สวัสดีค่ะพระใหญ่หรือยังลูก ไหว้พระใหญ่หรือยัง หนูไหว้พระหรือยัง หนูไหว้พระหรือยังคะ ตอนนี้พี่ไนท์จะกลับแล้ว พี่ไนท์ถือรองเท้าเดินเองด้วย พี่ไนท์เก่งว่ะ เก่งจังเลย เก่งจังเลย พี่ไนท์กำลังจะเดินไปรถแล้ว รถอยู่ไหนลูก รถเราอยู่ไหนคะ รถเราอยู่ไหนคะ พี่ไนท์เดินบนเลยตอนเนี้ย พี่ไนท์เดินบนเลย พี่ไนท์จะขึ้นรถทางไหนดีเนาะ